สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกับช่อง Kak_Gaming เช่นเคย วันนี้นะครับเราจะมาเล่น Arsenal กันครับ ซึ่งครั้งนี้จะเป็นตอนที่สามของคลิปนะผมมา
Show me what you're made of.
เดี๋ยวเรา เลือกฝั่งนี้นะครับครั้งนี้เราเลือกทีมแดงนะผมมา เดินครั้งนี้เราเดินไปทางซ้ายนะผม เดี๋ยวเรามาเช็คดักกินคนก่อน ไม่มีอะไร เฮ้ยเจอคนละอืมมาไง มาครับวัดมาดิหนึ่งหนึ่งก็เปล่า เอาหนึ่งหนึ่งเปล่าเอาไปหนึ่งเปล่าเอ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 อขอวิ่งเข้าไป ของงัดหน้าสักคนสองคนนี่อืมนั่นไงจ๊ะสาวน้อยขอสักนิดนี่ ไงหัวแตก
That's how you do it.
ไปหนึ่งตัวฮะหัวแตกไปหนึ่งตัว มานี่เออว่าไงครับพ่อ หนุ่มจัดไปอีกหัวหนึ่งเออไออืมจะหนีไปไหนจ๊ะสาวน้อยเออไม่ได้แดกหรอกเฮ้ยเจอแล้วจ้าขอหน่อยนะจ๊ะสาวน้อยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตายหนึ่งกระโดดสวยฮู้
That's how you do it. Good shot. You got his head.
เฮียและตกเหียตายขอแจมหน่อยขอรวมแจมหน่อยวงของวงสองคิวฟื้กึ่งเอือโอ้ยนึกว่าจะเท่เฮ้ยเจอคนขออีกสองเอือ
Good shot. Wow, you blew his brains out.
เก็บไป ได้อีกตัวจ้า
Nice.
เดี๋ยวถ้ากระโดดไปซ้ายขวาไปกระโดดเฮ้ยเจอคนด้านล่างขอเก็บรวบรวบหน่อยเออนี่ไงได้ตัวหนึ่งเฮ้ยมันกระโดดมาแล้วซ้ำมันเอือเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เร็ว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 ถือว่าเกมนี้แพ้ไปอย่างน่าเสียดายนะผมมาเดี๋ยวเราเข้าสู่เกมถัดไปเลยครับมาอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมถัดไปนะผมมาผมคราวนี้ผมเลือกฝั่ง
Nice headshot. Do this quickly, all right?
สีน้ำเงินนะครับผมโอเคเกมได้เริ่มไปที่เรียบร้อยนะครับผมเดินไปทางฝั่งไหนไม่รู้โอเคเพื่อนขอกระโดดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเพื่อนอึดอึดอึดเออโอ้โหโดนเก็บข้างใครบางคนเล่นบั๊กเอาใหม่โอ้ยเจอคนนั้นไงขอเป่าหัวสักนัดสองนัดตายหนึ่งตัวโอ้ยเก็บคมมาเนี้ยอ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาครับเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วขอขอเอาไอ้มามาว่าไงว่าไงอืมหัวไปตัวหนึ่ง
Hey, you got him.
ว่าไงตัวหนึ่งขอกระโดดยิงอย่างเท่ได้ไหมเออโอ้โหโอ้เออเลิกตามเพื่อนดีกว่าเดี๋ยวตายฟรีอีกครั้งนี้ลองเล่นสลับมีดเล่นเล่นสับมีดสับปืนดูน่าจะสนุกขอสับปืนก่อนแล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอืม double kill จ้าวู้
Good shot. You got his head.
สองตัวเก็บสองตัวแบบงงๆว่ะเขาตึงกว่าเยอะโอ้ยเฮ้ยว่าไงอืมเออขอจะฆ่ามึงทั้งสามตัวเลยแม่งเอ้ยเอาใหม่ครั้งนี้เอาใหม่อะเอาใหม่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 เฮ้ยเจอเอออืมนี่เก็บสอง
Wow,
ตัวเว้ยฮะ
you blew his brains out.
ไม่ได้กินหรอก
Nice.
โอ้ยหลังเข้าเฮ้ยหลังเหรอด้านหลังเข้าเหรอขอแจมหน่อย ขอร่วมวงหน่อย ขอแจมหน่อย นี่ไงได้ตัวหนึ่งสวยงามแตกหนึ่งตัวฮะ ประเจาะ โอ้ยเจอตัวนั่นน่ะเต็มเลย นี่ลันลันลันนี่ได้ตัวหนึ่งละเออ กล้าปะทะกัน ขอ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  ขอไปแลกมันหน่อยเฮ้ยตัวหน้าขอตึ๊ดตึ๊ดนี่ไงได้อีกตัวหนึ่งสวยงาม เฮ้ย สวยงามเว้ย มาดิแน่จริงก็มาดิ นักเลงพอเปล่าโอ้ยมีโหย ตายโหงกันหมดนี่ก็ไม่กลัวดิวะ ถามจริงกูจะฆ่ามึงนี่ไงเออ เจ้า โอ้โห ขอตามเพื่อนไปก่อนแล้วกันเอาไปตามไปตามไปตามไป ตามไปตามไป เฮ้ยเฮ้ยว่าไงว่าไงว่าไง ว่าไงว่าไง คิวสุดท้ายแล้วนะ วัดกันยังไงอะ ถือว่าเกมนี้ก็แพ้ไปอีกแล้วนะผมมา โอ้โห กดตัว ซี เพื่อเยาะเย้ยกันเล็กๆนะครับผมมา เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เกมสุดท้ายของคลิปนี้ครับมา นี่จะถือว่าเป็นเกมสุดท้ายของคลิปนะครับผมมา เดี๋ยวเราจะเข้าเกมทั้งหมดนี้เลยครั้งนี้เราเลือกทีมสีแดงนะครับผม ครั้งนี้เราเลือกทีมแดงอีกครั้งอะ มา ขอ snap ยิงก่อนตึ๊ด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 อุ้ย snap ไปโดน snap snap ไปโดน snap เออเออได้ตัวหนึ่งเออ เอาใหม่เอาใหม่ครั้งนี้เอาใหม่อะ ครั้งนี้ สับมีดก่อน ให้มันคล่องตัวขึ้นเวลาวิ่งเอ้ยว่าไง เฮ้ยเฮ้ยขอขอนี่นี่นี่เอือได้ตัวหนึ่ง ขอลั่นลั่นไม่โดน ลั่นทำไมลั่นลั่นลั่นเอาให้ตายเอือแน่จริงก็เข้ามา ถ้าท้ามาก็มาโอ้โหเออมาดิกูจะฆ่ามึงเอืออือยังไม่ทันได้ฆ่าเลยแม่งเอ้ยได้สามตัวแล้ว กูจะฆ่ามึง ได้หักได้ตัวหนึ่งละ มากูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง ฮ่าฮ่า ได้อีกตัวแล้วเว้ย <laughs> อันนี้ต่างจากมินิกรรมปกตินะรอบเนี้ยเออ ขอเลือกนี่ไงได้อีกตัวหนึ่งเฮ้ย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 ได้อีกตัวสองตัวสองตัวกินแบบอร่อย กระโดดกระโดดเอ้ยเอ้ยว่าไงเอ้ยไงได้อีกตัวหนึ่งแตกดิ แตกอีกตัวหนึ่งสวยงาม เฮ้ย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 ไม่ไม่โดนอีกแล้วไม่โดนอีกแล้วไม่โดนอีกแล้ว ไม่โดนอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออได้อีกตัวหนึ่งได้อีกตัวหนึ่งสวยอีกตัวหนึ่งได้อีกตัวหนึ่งเออ เฮ้ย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 โอ้ยนัวจัดเว้ยเพื่อนได้เอ้ยเอ้ยเออ ในที่สุดเกมก็ชนะไปอย่างสวยงามนะครับผมอ่ะ ก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอรับการแจ้งเตือนที่ใหม่นะครับและสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ